กูมีเวลาพัก4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนั้นกูจะไลฟ์สด แล้วกูรอรายการแฉวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กูจะไปออกรายการแฉตอน 3 ทุ่มครึ่งรายการสด 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง โดยประมาณ กูไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นใครยังติดใจหมอดูคนไหนยังติดใจต้องการเถียงกูเรื่องนี้ขึ้นใหม่ แต่ให้นัดวันและเวลากูมาเอาช่องกูเพราะช่องกูเยอะ ช่องกูไม่ใช่ช่องนี้นะอันนี้ช่องแอดมินเขา เพราะช่องกูยังเซตอยู่ยังเซตไม่เสร็จ เขาอะไรสดพอดีกูก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดช่องนี้ซะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมึงดูสิช่องกูดูยังไม่ถึง 40,000 คนเลย ช่องกูดูสูงสุดเนี่ย 20,000 กว่านี่วันนี้แอดมินกูไลฟ์สดนี่ 40,000 แล้วเนี่ย 40,000 คน มึงดูเอาก็แล้วกัน
หนีก็ไม่พ้นหรอกนี่ขนาด
เนี่ยมึงดูเนี่ยขนาดไม่ใช่ช่องกูมึงหนีกูพ้นไปล่ะ มึงก็เจอหน้ากูอยู่ดีเนี่ยมึงเข้ามายังก็ต้องเจอหน้ากูคนเกลียดกูก็รับสภาพเอาละกัน คนเกลียดกูก็ทนหน่อยละกัน คนเกลียดกูก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมึงไปหายากินเอาละกันแก้ปวดหัวยาพารา โรงพยาบาลยันฮีก็ได้อะไปรักษาอาการปวดหัวอาการไมเกรนกูแนะนำโรงพยาบาลยันฮีเพราะโรงพยาบาลยันฮีเคยรักษาให้กูฟรีกูแนะนำเนี่ยปรึกษาโรงพยาบาลยันฮีรักษาโรคอะไรโรครังเกียจชาวบ้าน โรคอดทนไม่ได้เวลามีคนเกลียดขึ้นฟีดโทรศัพท์ตัวเองแนะนำโรงพยาบาลยันฮี ฝ่ายจิตเวช จิตแพทย์นะปรึกษาซะ มึงหนีกูไม่ได้พวกนี้เขาเรียกว่าโรคแพ้ความจริง ทนต่อความจริงไม่ได้เกลียดใครพูดความจริงกูเกลียดทนต่อความจริงไม่ได้โลกกลัวความจริงไม่ได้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 ฉันไม่อยากฟังไอ้นี่ไม่จริงไอ้นี่มันช่วยนี่มันเลวมันพูดคำจาไม่ดีนี่เลยโลกกลัวความจริงนี่แหละสันดานเอาแต่ใจมึงจำกูไว้ นี่แหละสันดาน ใครพูดอะไรไม่ได้ใครพูดอะไรไม่ถูกหูไม่ได้ไม่โอเคไม่ดีดาวนี่ ประเด็นนี้ก็มีอยู่ในไลฟ์สดมีอยู่โหนกระแสวันนี้นะ